เอาละคุณทำได้จริงก็เถอะ เดินทะลุเหมือนกับหายตัวไปเนี่ยก็เก่งได้อย่างนั้นก็ไม่ว่ากัน ก็เป็นฤทธิ์อย่างเก่งนะจะเก่งจริงไม่เก่งจริงไม่มีปัญหาอาตมาไม่สงสัยหรอก ใครจะเป็นจริงได้ก็เป็นไปเถอะเก่งแต่อาตมาไม่ต้องการวิชาอันนั้น อาตมาไม่ต้องการญาณปัญญาแบบนั้น ปาฏิหาริย์แบบนั้นอาตมาก็ไม่เอา เพราะว่าอาตมาเห็นว่ามันก็เก่งเหมือนกับคุณทำมาหากินเหมือนกับคุณเก่งในทางโลก นะ คุณจะได้ลาภยศสรรเสริญหรือคุณจะได้คำสรรเสริญเยินยอของคนในโลกก็เท่านั้นเอง คุณเดินทะลุภูเขากำแพงได้คนเขาก็ ยกยอยกย่องคุณเขาก็คน ทึ่งคุณมหัศจรรย์ในคุณเท่านั้นแหละ ดีไม่ดีก็เอาอันนี้ไปหากิน เขาก็จะรู้สึกทึ่งคุณก็อยากจะได้ประโยชน์จากคุณอะไรอย่างงี้มันก็ว่าไปไม่ใช่อยากจะได้ประโยชน์ก็อาจจะอยากได้ในส่วนนั้นส่วนนี้ก็ได้ นะ เพราะฉะนั้นในผู้ที่เข้าใจยังไม่ชัดเจนแม้แต่ในวิชาที่อาตมาขยายความรู้ต่อไปให้ฟังนี่ว่าวิปัสสนาญาณเป็นวิชา เป็นวิชาข้อหนึ่งและในวิชา8ประการเนี่ยวิชาจรณะสัมปันโนเนี่ยต้องเข้าถึงต้องบรรลุ ธรรมะของพระเจ้าต้องบรรลุวิชา8เพราะงั้นมันเรียนเพี้ยนๆก็เลยไปเข้าใจเป็นอิทธิปาฏิหาริย์เทศนาปาฏิหาริย์ออกนอกรีตไป มันก็เลยไม่บรรลุกันจริงๆแล้วโยนทิ้งวิชา8เลย เพราะอธิบายไม่ได้ มันไม่สัมมาทิฏฐิมาแต่เดิมก็อธิบายไม่ออกอธิบายไม่ได้เมื่ออธิบายไม่ได้ คนก็ปฏิบัติไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าวิชา8นี่มีก็ได้ไม่มีก็ได้ งงสิงงอะไรรู้ไหมเอาวิปัสสนาญาณก็พูดว่าต้องมีโดยเฉพาะยิ่งข้อที่8อาสวัคยญาณเอ้าไม่มีอาสวัคยญาณจะเป็นอรหันต์ได้ไงก็ต้องมีญาณมัน ก็ต้องมีบ้างอย่างน้อยก็ต้องมี2ญาณ คือวิปัสสนาญาณกับอาสวัคยญาณเงินนะญาณนอกนั้นไม่มีก็ได้มีก็ได้ ไม่ได้ขอยืนยันนะคุณไม่มีไม่ได้ไม่บรรลุ เพราะเป็น พุทธคุณ วิชาจรณะสัมปันโนเป็นพุทธคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้ตัณหาและก็ดับตัณหา คุณจะต้องมีวิปัสสนาญาณที่จะรู้จักตัวตัณหา นะเรียกว่าสักกายะหรือเรียกว่าอัตตาก็ตาม มันเหลือตัวน้อยตัวปลายก็เรียกว่าตัวอนุสัยหรือตัวอาสวะ คุณต้องมีญาณเห็นตัวมันเพราะฉะนั้นมโนมยิทธิคุณก็สามารถรู้ตัวจริงแล้วสักกายะและคุณก็ลดมันได้กำจัดมันได้นั่นแหละคือฤทธิ์ มโนมยิทธิ สำเร็จด้วยจิตอิทธิที่สำเร็จทำให้มโนนี่มันบรรลุธรรม มโนมยิทธิญาณแล้วเราก็มีญาณมีความรู้ที่รู้ว่าเราทำได้ เราลดกิเลสในจิตของเราได้การลดกิเลสได้นี่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ อิทธิวิทยาน ญาณที่เป็นตัวอิทธินั่นแหละมโนมยิทธิกับอิทธินั่นแหละอิทธิต่างๆวิทะ อิทธิหลากหลายต่างๆวิทะ ซึ่งมันน่าอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์หลากหลายเลยหนึ่งเดียวเป็นหลายก็ได้หลายเป็นหนึ่งเดียวก็ได้ทำให้มีก็ได้ทำให้หายไปก็ได้ นะ อะไร เดินบนน้ำไม่ตกไม่อะไรก็ได้ดำดินไปได้เหมือนกับเดิน ดำลงไปในน้ำ เดินทะลุภูเขากำแพงก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นอาตมาอาจจะ คำต่อคำในคำอธิบายอิทธิปาฏิหาริย์ ไม่ค่อยชัดๆอิทธิวิทยานไม่ใช่อิทธิปาฏิหาริย์อิทธิปาฏิหาริย์ด้วยถ้าเข้าใจเป็นอิทธิปาฏิหาริย์มันก็อย่างหนึ่ง ถ้าเข้าใจเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์มันก็อย่างหนึ่ง เพราะงั้นถ้าเข้าใจอิทธิปาฏิหาริย์ที่ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิไม่เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คุณก็แน่นอนคุณปฏิบัติไม่ได้หรอก แต่คุณจะไม่เข้าใจหรอกว่าอ้าวมันจะต้องมีด้วยเหรอ เพราะว่าโอ้โหมันไม่เป็นง่ายๆนะจะมาเดินทะลุภูเขากำแพง จะเอามือไปลูบคลำพระอาทิตย์พระจันทร์ไม่ใช่ธรรมดานะ หรือเหาะได้หมายไปในอากาศเหมือนนกอะไรอย่างงี้โอ้โห อยู่ในข้อนี้อยู่ในอิทธิวิทยานเนี่ยญาณที่ท่านบรรยายไว้เนี่ยมันลึกซึ้งอย่างนั้น เพราะถ้าไม่เข้าใจที่เป็นธรรมาธิฐานเป็นความหมายของธรรมะ อย่างสัมมาทิฏฐิแน่นอนคุณก็มืดหน้าอิทธิวิทยานหรืออิทธิวิธี อิทธิวิธีเนี่ยคุณก็ งง เข้าใจไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าปฏิบัติมโนมยิทธิได้เก่งก็คือมีฤทธิ์สารพัดมันประหลาดมันมหัศจรรย์จึงเรียกว่าอนุสาสนีจึงเรียกว่าปาฏิหาริย์ไง อย่างที่อาตมาอธิบายฟังโอ้โหมันมีต้องมากเราไม่เหลือน้อยจนถ้าไม่หมดไปหายไปก็ได้ไม่มีก็ได้ นะ ทำให้ต้องมากเหลือมันอยู่หนึ่งเดียว หรือหนึ่งเดียวเนี่ยทำให้มีมากมากไม้ขึ้นก็ได้ อะไรล่ะ คุณสมบัติมีมากขึ้น กิเลสหายไปหรือว่าเหลือหนึ่งไม่มีกิเลสมีแต่มโนสัญเจตนา จะเรียกมีแต่ตัณหาแต่ก่อนนี้มีตัณหาสารพัดเลยมากมาย นะพระอะไรพระหุทาโกปีโหติอะไรอาตมาก็จำบาลีไม่ได้แล้ว นะ นั่นน่ะมีมากก็ทำให้เหลือน้อยเดียวหรือทำให้หายไปมันไม่มีเลยกิเลสดับไปเลย หรือทำให้มีขึ้นก็ได้ หมายความว่าเราดับกิเลสได้แล้วเราดับความประสงค์ความต้องการ แต่เราจะปรุงให้เกิดความต้องการเพื่อสร้างเพื่อทำประโยชน์คุณค่าเป็นมโนสัญเจตนาเพื่อประโยชน์คนอื่นไม่ได้เพื่อตัวเราเลย เป็นสัจจานุโลมิกญาณ เป็นญาณที่เป็นสัจจะที่อนุโลมปฏิโลมให้เขาทำเพื่อเขา มันก็เป็นความต้องการมันก็เป็นความอยากความมุ่งหมาย อย่างพระพุทธเจ้าท่านสร้างศาสนาให้แก่คนเนี่ย ให้แก่โลกเนี่ย มันก็เป็นความต้องการเป็นความมุ่งหมายสร้าง เพราะก็ต้องสร้างต้องปรุงขึ้นมาไม่ได้เพื่อตนเลย ไม่มีความอยากอะไรที่จะตนจะต้องไปปรุงขึ้นมาขนาดนั้นแล้วแต่ก็ต้องสร้างความอยาก สร้างความอยากให้ขึ้นไปเพื่อให้เป็นความอยากเพื่อประโยชน์ เพื่อผู้อื่นเพื่อเกิดสิ่งที่ควรเกิด ให้ศาสนาเกิดเป็นต้นนึกอาตมามาพาทำงานเนี่ย ให้มันเกิดคุณค่าประโยชน์แก่สังคมมนุษยชาติ เราไม่ได้มันทำเสพ หรือมาทำเป็นของเราไม่ได้มาหาประโยชน์ตนอะไร ประโยชน์ตนที่คุณเหลือส่วนที่คุณจะลดกิเลสให้ได้คุณก็ปฏิบัติไปสิมีผัสสะ มีเหตุปัจจัยที่จะทำให้คุณเกิดกิเลสในจิตคุณก็ล้างกิเลสตัวนั้น นี่เป็นประโยชน์ตนที่พามาทำ ส่วนคนไหนที่หมดกิเลสต่างๆนานาแล้วก็ไม่มีปัญหาเราก็มาทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ซึ่งเรามีพลังงานที่จะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นได้อยู่มันจึงเป็นคุณค่าประโยชน์ต่อโลกโลกานุกัมปา คนปฏิบัติธรรมพระเจ้ามันจึงเป็นประโยชน์ต่อโลกอย่างนี้แหละ นะ เพราะใน อธิบายวิชา8ต่อให้มันจบกันแล้วกันอิทธิวิทยานหรืออิทธิวิธีถ้าเข้าใจไม่สัมมาทิฏฐิไม่ถูกต้องเป็นธรรมาธิฐาน เป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์จริงๆมันก็ไปไม่ออก แต่เข้าใจได้จริง คุณก็ชัดเจนเป็นเครื่องวัดเป็นเครื่องพิสูจน์อ๋ออย่างนี้ใช่ลักษณะนี้อย่างนี้ใช่ นะ มันเบามันว่างเหมือนลอยเหมือนนกมันไม่หนักไม่อะไรทั้งที่มันควรจะหนัก มันเหมือนกับลุยอยู่ในที่ลำบากแข็งเหมือนภูเขาเหมือนกำแพง กองโตกองลำบากเราก็เดินลุยอยู่ในถิ่นตรงนี้อย่างนี้ กองกิเลสกองอะไรอะไรของเขามากมายคนอื่นเขาทนไม่ได้หรอกแต่เราสบายเดินในที่ว่าง ผ่านทะลุสบายไม่เห็นมีอะไรติดขัด มันมีคุณสมบัติอย่างนั้นจริงๆในมนุษย์ ฟังเข้าใจไหมเนี่ย เอ๊ะทำไมฉลาดจัง หรือว่าอาตมาอธิบายเก่ง <laughs> บอกเก่งก็ได้ <laughs> ก็เลย ได้รู้ได้เข้าใจ จากอิทธิวิทยานทิพโสตก็คือลึกซึ้งขึ้น ทิพที่ละเอียดขึ้น ได้ยินเสียงสองเสียงหนึ่งเสียงมนุษย์เสียงหนึ่งเสียงทิพย์อะไรอย่างนี้เป็นต้น คำว่าเสียงก็ได้คำว่ารูปก็ได้คำว่ากลิ่นคำว่ารสอะไรก็ได้คำว่าภาวะอีกอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งเรียกว่าอย่างสามัญอย่างหนึ่งเรียกว่าอย่างทิพย์ เพราะฉะนั้นที่อย่างมนุษย์สามัญปกติเขารู้ เราก็รู้ตามเขาอย่างเขาแต่สิ่งที่มนุษย์สามัญเขาไม่สามารถรู้สภาพอย่างนี้ได้นี่แหละมันเรียกว่าเสียงทิพย์ ถ้าจะหมายถึงสภาวะจริงก็คือกิเลส คนอื่นธรรมดาเขาไม่รู้จักกิเลสหรอก เขารู้เป็นมนุษย์โสปุถุชนสามัญเช่นเขารู้ว่าโอ้อันนี้อร่อยเขาก็ชื่นใจอเด็ดอร่อย นะเขาก็อยู่กับภาวะอเด็ดอร่อยแม่เนี่ยคือเสียงมนุษย์ ส่วนเสียงทิพย์คนที่ปฏิบัติแล้วบอกเฮ้ยอร่อยนี่กิเลสนะ กิเลสนะ มันก็จะรู้ว่าไอ้อร่อยนี่นะคนอื่นเขาอร่อยใครๆก็อร่อยแบบนี้แหละเป็นสมมติสัจจะ แต่เรานี่ชักมีปัญญาแล้วได้ดูปฏิภาณแล้วไอ้อร่อยเนี่ยมันกิเลสนะมันสุขัลลิกะนะมันกามมันสุขัลลิกะนะ มันกิเลสหลอกกิเลสไม่จริงหรอกนะ เราจะรู้ว่าโอ้โหอันนี้มันคืออันนี้ ยิ่งละเอียดขึ้นไปละเอียดขึ้นไปว่าเป็นกามอย่างละเอียดเป็นพยาบาทอย่างละเอียดเป็นตัณหาอย่างละเอียดขึ้นไปนั่นแหละคือทิพย์ พระพุทธเจ้าถึงได้เทียบเหมือนกับได้ยินเสียงจากทางไกล ได้ยินเสียงกลองเสียงเปิงมางเสียงตะโพนเสียง บันดอกอะไรจากที่ไกล ก็ได้ยินแล้วแยกออก แยกว่าอย่างนี้นะเสียงกลองอย่างนี้เสียงตัวนั่นแหละอ่านออกว่านี่คือราคะนี่คือโทสะนี่คือโมหะนี่คืออย่าง ละเอียดก็สามารถรู้ได้หรือละเอียดขนาดนี้รู้ได้ละเอียดกว่านี้รู้ไม่ได้ คุณก็ยังไม่มี ญาณทิพย์ ไม่ทิพย์ทิพย์ประโสตญาณที่จะรู้ได้ทิพย์ที่มันละเอียดกว่า คุณก็ยังไม่สามารถมีทิพยานทิพโสตญาณนั้นแต่ถ้าคุณสามารถมีทิพโสตญาณคุณก็โอ้แม้ในที่ไกลสมมุติว่ามันเหมือนในที่ไกลมันจะได้ยินยาก คุณก็สามารถมี ความรู้เก่ง พิเศษสามารถรู้ได้เหมือนกิเลสของคุณนี่ละเอียด และบางทีคล้ายกัน กิเลสมันคล้ายกัน นะกิเลสมันมีลักษณะ แยกยาก คุณก็สามารถแยกออกว่าอ๋อนี่เสียงตะโพนนี่เสียงกลอง นี่เสียงบันเดาะ นี่เสียงเปิงมางอะไรเงี้ย คุณก็แยกมันออกว่ามันต่างกันอย่างไร นี่คือความรู้ละเอียดละออ ความรู้ที่ลึกที่ซึ้งขึ้นมีประสิทธิภาพในความเป็นญาณ ญาณทัศนะนี่แหละ วิชานี่แหละ วิชาที่มันยิ่งละเอียดยิ่งประเสริฐยิ่งสามารถสูงขึ้นสูงขึ้น เรียกว่าทิพโสตญาณ นะทีนี้คนที่ไม่เข้าใจก็ไปแปลทื่อๆเป็นโลกๆว่าได้ยินเสียงสองก็คือ ได้ยินเสียงคนที่ไม่ได้ยินนะเนี่ยเสียงผีพูดเราก็ได้ยิน คนไม่ได้ยินหรอก นะ กลิ่นแบบพิเศษ นี่เราได้กลิ่นธูป นี่กลิ่นธูปเนี่ยหรือกลิ่นอะไรเนี่ยผีนะมันมานี่ส่งมาทั้งกลิ่น ผีมาทั้งรูป คือไปใหญ่เลย ตาทิพย์บอกว่าตาทิพย์ก็ไปเห็นของประหลาดประหลาด แบบโลกีโลกี ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่ธรรมาธิษฐาน ตาทิพย์ประเภทที่ตาทิพย์ไม่ใช่ธรรมาธิษฐาน เสียงทิพย์เสียงมนุษย์ แยกว่ามนุษย์ก็เห็นแต่แค่มนุษย์ธรรมดา แต่นี่เขาเห็นลึกซึ้งลึกลับกว่ามนุษย์มันประหลาดกว่ามนุษย์มนุษย์เห็นไม่ได้ตาทิพย์เนี่ย คนก็เข้าใจไป ง่ายๆตื้นๆแค่นั้น ซึ่งไม่ใช่ อย่างที่อาตมาอธิบายไปตอนต้นแล้ว คือเราสามารถที่จะรู้นัยยะของกิเลสของตัณหาอุปทาน ของอะไรต่ออะไรที่มันสิ่งที่เราจะรู้ไปแม้แต่ที่สุดรู้จากปัญญาของตนเอง เรามีญาณปัญญาลึกซึ้งขึ้นเป็นทิพย์ ญาณปัญญาที่เราไม่ใช่ ของมนุษย์แต่เป็นของทิพย์ ไม่ใช่หลงตนนะ แต่เราเข้าใจจริงๆว่าเรา ได้ยินเสียงทิพย์ได้ยินเสียงมนุษย์ สามัญมนุษย์ก็รู้อย่างนี้ เราก็รู้เขา แต่เรา รู้ลึกซึ้งกว่านั้น ว่ามันมีเสียงที่ประกอบไปด้วยกิเลสประกอบไปด้วยโทษ หรือประกอบไปด้วย คุณค่าประโยชน์ นี่คือทิพโสตญาณลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นท่านก็สรุปไว้ที่เจโตปริยาน16วิชาข้อที่5กิเลสตัณหาทั้งหมดสราคะสะโทสะสะโมหะ